นี่คือร้านกาแฟที่คุณต้องมากินสักครั้ง
น้องก็ทำเป็นนี้เลยเหรอโอ้
มีจุดนั่งสั่งของกินได้นี่เป็นชมกาแฟ และตรงนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ที่ไว้ขายนะจ๊ะ ไปดูซิมีอะไรบ้าง มีผลิตภัณฑ์ที่เขาทำกันเองนะ ขายเยอะแยะ ที่ใส่ทิชชู่ ใส่แก้วกาแฟ กระเป๋า พรมเช็ดเท้าก็มีสวยๆทั้งนั้นนะครับ มาหาซื้อได้ ราคาไม่แพงนะครับ ช่วยอุดหนุนนะครับ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับ สถานที่ตั้งเข้ามาในซอยประดิษฐ์มโนธรรม สิบเก้า นะครับนี่ สถาบันคุ้มครองและพัฒนาอาชีพบ้านปากเกร็ดตระการนะฮะ แล้วก็เข้าไปเลยอยู่ข้างหน้านี่แหละครับ ทำไมอะสั่งผิดอ่ะ